ไปเบิ่งคำตอบมาคำถามมา ไปใบกูมันถือกเด้อมึง
นี่ล่ะเซี่ยวบัน
เมบ เมบใส่หญ้า ต่อ
แม่นอีหยังเมียบใช่หยาป่ะนี่
ต่อเย็น ต่อ ต่อเย็นเฮียน ต่อเย็นเฮียน
โตเหียนเหียนเมียบใช่หยา
เออมันสิมากินอันที่มันกินกับตำบักหุ่งดีๆนั่น แนวของโปรดมัน
โตเหียนเหียนเมียบใช่หยา
ตัวเฮียนเฮียนขาเฮียนเฮียน
โตเหียนเหียนเมียบใช่หยา แง่ท่อนละ
บ่แม่น
แม่นหยังสนะ
เอามันสิเป็นนั่นเมบจังสิ
สี่
มันสิเมบ
นกแขนแว่น
มันมักกินอยู่น้ำพื้นแหมอัน
อีหยังหลาย
ผักที่มันมักกันผักนี่คนก็กินน้ำคือกัน
หึ
กินกับตำบักหุ่ง
กินจับตำบักหุ่งตำบักหุ่งกับผักเกษตรท่อนละนะ
บ่แม่น
แม่นหยังเจ้านี่มันเป็นจังจัง
อุ้ย
แม่นอีหยังจังซี่เจ้านี่ จะไปหัวน้าแม่มึงตี
เจ้าอย่าไปจ้าง
แม่น
มันเมบจังสิแหม
แม่นอีหยัง
เจ้าก็คือนี่เป็นหยังมันเมบจังสิ
ปลา
เร็วเร็ว
ปลาปลาปลากระพง
บ่แม่นมันอยู่บน
ปลากระพง
มันอยู่ทั้งบกก็ได้ ล่องน้ำก็ได้
อยู่ทั้งบกเข็ดจังซี่
เออดูสิ
กระนกท่อนละ
บ่แม่น มันมักกินผักเนี่ย
หมดเวลาก่อนบัดนี้
มันมากินผัก
ผักที่กินกับตำบักหุ่งก็ได้เนี่ย
เบิดเวลา
โอ้ ย
โอ้ยจะเปลี่ยนบ่
เก่งกับหมอเว้ย
จะเปลี่ยนบ่ได้ซ้ำนี่นึงก็ได้
มึงไปจังไดเจ้านี่
นั่นเนี่ย เต้ากินผักบุ้ง
เตากินผักบุ้งโอ้ยอีผีมึงมึงคือว่าถ้าแป้งขอเลข
เราคอยว่าหัวก็จะทำมันเมียบ มันเมียบสิ
เจ้าก็สิมาแวะขี่ข้างขากเสียบ่ถ้าแปลงขอเลขก็เลย
มันกับพี่เตากับขี่ขั้นขากท่อนละ
หวยไพ่สิหุ่นจักเนาะ เป็นยังละบาน
ลิง ลิง
อีหยังอีหยังวะ
เอาแม่หยังอีกมันบ่เป็นลิง
ลิงถึกแล้วลิงนั่นถึกแล้ว
ลิงถือแล้ว
อันมันเป็น
เอามึงปิ้นไปทางคุณไอ้พี่น้องครับบอกน้ำลิงหยัง
จังไดวะ อัน
ลิงกำลังสิบิน
บ่แม่น จังไดเนาะ จังไดวะ จังสีไหม เฮ็ดจังสี
ลิงจราจร ลิงอีหยังเจ้านี่
เฮาเฮ็ดจังสีไหม เสีย
ลิงเบิกมือลิงเบิกมือ ลิง
จังสีเฮาเฮ็ดจังสี อย่าเข้ามา
ลิงสับศอก
อย่า
ไปมึงใบแมงจังไหนเจ้านี่
ลิงถือลิง อย่าเข้ามาเฮาเฮ็ดหยังนี่อย่าเข้ามา
เบิดเวลา
ลิงนกมวย ย
ว่าไหนจะเขียนเจ้าไหม
นี่
อย่ามึงเห็นอหย่างอยู่นี่
ลิงกัง
ว้าย
ยักเขามาสิกะกังไว้ไหม
นี่เก่า
กังมัน
กังไว้แม่มันยังดีจังซี่
เดี๋ยวจะไหนกันท่าน
มันก็ละกัง
จังไหนเอา
ลิงหมุนหมุนแหมลิงกังหันล้มแหมหมุนหมุนกูกักว่าได้แล้วครับ
โอ้
โอ้ยจะมันมึงปึกกระดอกกระเดียไปยุ่ยไปช่วยอีก
ฉันบอกก็มาสิเนาะ ยักเขามาเลยเหรอเนาะ
คนละเมียหัว
ตอบว่าถึงจะเขียนเนาะเจ้านี่เนาะ
ลิงจะเข้ามาพะนะ
กัง
เอาแม่นหยังบาน
ตายแล้วปะ ยังว่าหวานที่
ผีน้อย คนหัวเราะ นี่หยัง นม
บ่แม่น
แม่นหยังซะน่ะ
คอย
หน้าเอิก
บ่แม่น มีคำว่าข่อย
เออควายติ
คอยเหรอ
หยัง
ไข่หัว
บ่แม่น
ไข่อ้วน
บ่แม่น สามพยางค์ข่อยเบยให้สามพยางค์
คอย สวยสวย
ไข่ตบนม ว่าอีนี่มึงแกมันว่าใบบ่ถือกเนาะมึงเนาะ
เอา แม่
ไข่
ตั้งเอาไหม นี่ไหม
ไข่
คอยสวย
ก็ไข่สวยไข่
บ่แม่น
โอ้ยไข่
เบิดเวลา
โอ้ย
จบไปว่าคำตอบดู
ตอบว่าถือจะเทียนเนาะเจ้าไอ
ไข่นี่ละ
กะไข่นี่แม่หัวไข่นี่แม่
ใส่ไข่
นี่
คอย
กะไข่นี่แม่
มึงกันน่ะ
นี่ไข่ไหม
มันจะเป็นไข่มึงแม่นี่แม่
นี่คอย
นี่ไข่ ไข่นี่ล่ะไข่หัวไข่มักเต้นไข่เป็นไข่นี่แม่
โอ้ยมันจะแม่นไข่หยัง
ไข่ไหม
กูผีจังแม่นไข่ นั่นแม่นแม่นมึง
ไข่บ่แม่เจ้าไข่
โอ้
บ่ถือจะเทียดอก